สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือนะคะ อันนี้ อี พี สาม นะคะ เข้ามาในป่าแล้วค่ะ ป่าเออทางด้านหลังของโรงเรียนของโรงเรียนประถมเรานะคะ ที่ ที่ อี พี สอง ที่แม่ควานบอกว่าอาบน้ำเนาะ แล้วก็จะพามาเล่นที่แถวแถวโรงเรียนนะคะ โรงเรียนประถมบ้านหนองบัวของเรานะคะ นี่ค่ะ พามาเล่น แม่วงเดือนก็ปะแป้งอยู่นะคะ แป้งยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะคะ นี่แดงเชียว เดี๋ยวต้องปิดจมูกนะคะ ใส่ผ้าปิดจมูกไว้ด้วย เพราะว่าฝุ่นนะคะ นี่ค่ะ แม่วงเดือนชอบเล่นดินค่ะ พาเขามาเดินเล่นนะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ ดูอ้วนหาอะไรอยู่ ขุดรูอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะคะ อ้วนนี่ ขุดรูจิ้งหรีดเหรอ <laughs> เดินมาแล้วค่ะ บุญเหลือครับ ดูบุญเหลือนะคะ จกแม่อีกแล้ว จกนิดจกหน่อยขอให้ได้จก ดูเดินมาแล้ว เดินมาแล้ว เดินมาแล้ว เอาจะเดินมาทำไม โอ้โอ้โอ้ถอยก่อนนะคะ เดินมาทำไมครับ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ หืม มีปัญหาอะไรไหมเนี่ย บุญเหลือ บุญเหลือนะคะ เดินมาทักทาย เอฟ ซี หน้ากล้องเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเถิบก่อนนะคะ เราขวางทางเขานะคะ <laughs> เราต้องหลบนะคะ หลบให้ขาใหญ่นะคะ เดี๋ยวพุง โอ้ย ดาก ดากจะชนนะ เอ้ย เดี๋ยวถอยก่อนนะคะ ถอย เดี๋ยวไปถ่ายทางด้านแม่วงเดือนนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายคุณแม่วงเดือนดีกว่า เบื่อดาก เบื่อดากช้างอ้วนนะคะ นี่นางเล่นอยู่นี่นะคะ เมื่อกี้ก็นางเพิ่งอาบน้ำมาเนาะ นางก็ปะแป้งยังไม่หนำใจนะคะ นางมาปะแป้งอยู่ที่นี่นะคะ เดินมาหาแม่แล้ว จะหนีไปไหนพ้น ช้างขี้ดื้อนะคะ แถวนี้ก็มีอะไรให้กินอยู่นะคะ มีพวกต้นไผ่เล็กๆนะคะ ใบไผ่พวกเถาวัลย์นะคะ เถาวัลย์ เถาวัลย์ป่านะคะ ที่ช้างสามารถกินได้นะคะ นี่ ก็ปล่อยเขาเดินไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาได้กินได้เลือกกินนะคะ ก็แล้วแต่เขาจะเดินไปหรือว่าเขาจะยืนอยู่เฉยๆตากแดดอาบแดดอยู่อย่างนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของเขานะคะ พอถึงเวลาเราก็จะพาเขากลับเองนั่นแหละค่ะ ก็จะอยู่ที่นี่นานอยู่นะคะ ก็ปล่อยให้เขาได้กินได้เล่นนะคะ นี่ดูอ้วนทำอะไร อ้วนจะทำอะไรรู้ไหมคะ อ้วนจะลอดท้องแม่นะ เนี่ยแม่ก็ถึบหนีนะ อ้วนร้ายมากเลยค่ะ ดื้อมากเลยค่ะ จะลอดท้องแม่นะคะ <laughs> อ้วน ดู ดู ดูนะคะ ดูค่ะ ดู ดูนะ โอ้ย แม่ก็ถึบหนีนะคะ อย่ามาลอดท้องฉันเลย ตัวเธออ้วน อ้วนเกินนะคะ โอ้ย อยากลอดท้องแม่ค่ะ ลอดท้องแม่บ่อยมากนะคะ ช่วงนี้นี่ เอ้ย ปะแป้งเอาปะแป้ง นี่นะคะ ก็ปล่อยให้เล่นแถวนี้ไปก่อนนะคะ อุ๊ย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  ตื่นอะไร รู้สึกว่าดินสีแดงนี่ คุณแม่วงเดือนจะชอบเป็นพิเศษนะคะ แถวแถวละแวกทางหมู่บ้านของเราก็ส่วนมากจะเป็นดินสีแดงหมดเลยนะคะ ถ้าเป็นดินตามธรรมชาตินะคะ เป็นดินแดงเลยค่ะ สนามฟุตบอลที่โรงเรียนก็เป็นดินแดงทั้งหมดเลย อืมจ้ะ อร่อยใหญ่เลยเห็นไหมคะ พาเขาออกมากินของป่าบ้าง เขาจะได้เจริญอาหารนะคะ จะได้มีความสุขดูอ้วน แม่ <laughs> เอาจากปากแม่เลยนะคะ <laughs> โอ้ย จะเก็บเองก็ไม่เก็บเนาะ ไปแย่งเอาจากปากคุณแม่เฉยเลย บอกอ้วนนี่ ไหมคะ ดูสายตานางมีความสุขค่ะ แจ่มใส อารมณ์ดีนะคะ นางชอบ ชอบแบบเดินไปด้วย กินไปด้วยนะคะ หยุดชิลๆอะไรแบบนี้ สไตล์คุณแม่วงเดือนนะคะ นางก็จะมีความสุขค่ะ หน้านี้มีความสุขไหมเนี่ย อันนี้ได้หมดนะคะ จะอยู่ไหนก็กินอร่อยหมด จะเดินอาหารหมดนะคะ นี่ช้างอ้วนตัวนี้ ช้างอ้วนงาใหญ่ๆนะ แซ่บบอ เดินไปด้วยนะคะ ชิลไหมคะ เดินไปด้วยกินไปด้วยชิลไหมคะ ชิลจังเลย เดี๋ยวก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็ชมภาพไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะจบคลิปแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ดู นู่นค่ะ ดูนะคะ ความเป็นธรรมชาตินะคะ <laughs> มีความสุขจังเลย ได้ออกกำลังกายได้เดินเล่นนะคะ กิจวัตรประจำวันนะคะ เหมือนเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งของเขาเลยนะคะ ในแต่ละวันเนาะ ที่ควานช้างต้องพาออกมาผ่อนคลายนะคะ นี่ค่ะ เขาจะได้ไม่เครียดนะคะ ในการที่อยู่ในกกหลักตลอดเวลานะคะ แซ่บใหญ่เลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ควานด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ นี่ค่ะบรรยากาศโดยรอบนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ